โอเค เราอยู่ในเกมแต่ก่อนหน้านั้นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยผมเล่นกับบอทนะฮะ แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆเนี่ยที่เล่นคืออยากเอา skill อยากเอาการเล่นแบบหลักๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวการเล่นหลักๆจริงๆต้องเติมธงนะ เพราะว่าเราไปสายโล่แต่ว่าผมจะไปตรงกลางเลยนะครับ เอาง่ายๆคืออยาก เล่นให้ดูว่าเออถ้ามันเจอกับหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ skill สองนะอ่ะอันนี้ดูนะ เห็นป่ะพอมันติดไฟแล้วดูเลือดเด้ง เห็นเลือดเด้งไหม เมื่อกี้ชัดเจนนะ ชัดชัดมากใช่ไหมว่าเด้งห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบเรื่อยๆอ่ะคือเด้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวใช้ skill ทันอ่ะโดนโอเคโดนโดนโดนเสร็จก็เลือดเด้งด้วยนะแล้วก็ติดไฟด้วยเห็นป่ะ อ่าเนี่ยส่วนการตีก็หนึ่งและดูดิเห็นป่ะตีแล้วเลือดเด้งทุกครั้งที่ตีด้วย ชัดเจนนะชัดเจนนะเนี่ยคือข้อดีของโอเว่นนะฮะดังนั้นผมเลยเปิดนะครับเผื่อมีคนงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่เปิดวะนี่มันไม่ชัดเจนอีกเหรอ อ่ะเห็นป่ะดูเลือดเด้ง เห็นนะเห็นนะเห็นไหมเห็นไหม อ่าแล้วแล้วมันมี barrier ขึ้นมาไอ้ barrier อันเนี้ยเรียกง่ายๆว่า อีกฝ่ายจะไม่สามารถตีเราได้เช่นสมมุติว่าเลือดเรา ห้าพันแปดร้อย ใช่ป่ะ barrier ก็ ห้าพันแปดร้อย ครับเออ ลืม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 เวลาตีต้องตีสามทีนะครับเพราะว่าตีครั้งที่สามมันอาจติดติดไฟด้วย โอเคหนึ่งสองสามติดปะวะไม่น่าติด ไม่เสียการทรงตัวเพราะว่าทีมโดนแล้ว ปุ๊บอ่า เนี่ยชอบผมผมชอบตรงเนี้ย ดูเลือดเด้งเด็ด เดี๋ยวนะเอ้าอ๋อ แต่โดนสถานะว่ะ อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยถือว่าชัดเจนนะ เลือดเด้งก็จริงแต่โดนแต่โดนสถานะนะครับ ปึ๊บอ่าโอเค เอาง่ายๆก็เหมือนเล่นให้ดู skill อะเออหลักๆก็มีเท่านี้แหละเพราะว่าเวลผมเพิ่งเปิดไงพอเพิ่งเปิดเวลมันยังไม่แปดสิบดังนั้นก็เลยไม่อยาก เอาไปลง rank เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นตัวถ่วงคนอื่นนี่ไงเห็นป่ะติดไฟละ หลังจากนั้นถ้าติดไฟนะครับทุกครั้งที่ตี เห็นป่ะ เห็นนะดูเลือดดิเมื่อกี้เลือดเลือดจะหมดเต็มอีกแล้วเออ มันเป็นประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆว่าอ่าโล่อันเนี้ยมันสามารถกัน damage ได้แต่ไม่ได้กันสถานะ เคลียร์ป่ะสมมุติถ้าเจอตัวสถานะก็หมายความว่าปล่อยปล่อยไปเลยอ่ะเออเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ผมชอบที่ว่ามันติดไฟนี่แหละพอติดไฟแล้วแม่งตีเลือดเด้งนี่แม่งแบบ คือมันสุดอ่ะเนี่ยดูดิ ดูดิแม่งโกง โกง เลือดไม่เลือดไม่ลดเลยเพราะว่ามันมีชิว โอ้โห พูดไม่ออกอ่ะโอเคก็เล่นให้ดูเป็นประมาณนี้เนาะกับบอทเดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวโอเว่นก่อนนะครับเผื่อมีคนถามนะว่าอ่าทำ sup ได้ไหมเอาเป็นประเด็นแรกเลยทำ sup ได้ไหมอ่ะคุณลองดูเองนะตระกูลชาลอตตอนนี้ก็มี tag นะครับเห็นป่ะลดความเสียหายจากปกติลดลง มีนะมีนะอ่ะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ tag ครับสี่ tag ถามว่าเป็น sup ได้ไหมเป็นได้ครับแต่มันมีประเด็นตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมไปที่ตัว sup ให้ดูก่อนจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันนะครับคุณเห็นไหมอ่าอันนี้ผมลากที่รุ่นชั่วร้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหมายความว่าหกตัวเนี้ยทดแทนอะไรไม่ได้เลยถูกต้องไหมครับ เคลียร์นะ โอเคเคลียร์นะจบนะต่อมาครับอ่ามนุษย์เงือกครับสองตัวเนี้ยก็ทดแทนไม่ได้ดังนั้นหมายความว่าถูกต้องครับผมไม่ได้ครับเพื่อมีคนถามว่าเอาพี่แต่ผมอยากจะใส่ sup อะทำยังไง บิ๊กมัมกับโอเว่นเหมือนกันตรงไหนนะครับก็คือคุณต้องเอามนุษย์เงือกออกอ่ะเช่นเอาจินเบย์ออกกับเอาคาวามัตสึออกก็ใส่แม่ใหญ่กับโอเว่นได้เลยหรือใส่บูเลก็ได้ เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครจะเล่นเอาง่ายๆว่าคุณต้องได้แค่หก tag เท่านั้นเอาง่ายๆคือจะไม่มี tag ของมนุษย์เงือก อันเนี้ยจะหายไปก็ลองชั่งใจดูว่าจะเอาเจ็ด tag หรือหก tag ครับอันนี้ไปตัดสินใจเอาหก tag ได้เจ็ด tag ก็เป็น sup ไม่ได้ คำตอบชัดเจนนะครับอันนี้คือข้อแรกนะเอาตอบแบบประเด็นที่สงสัยกันก่อน ประเด็นที่สองคือตัวนี้เล่น main หลักได้ไหมจากที่เล่นเมื่อกี้เห็นชัดเจนอยู่แล้วสมมุติว่าถ้าเจอตัวโซโลคุณคิดว่าเป็นยังไง เพราะว่าโซโลเนี่ยไม่มี เรียกว่าไม่มีไอ้นี่อะไรนะไม่มีสถานะเลยถูกป่ะสมมุติถ้าโดนโซโลตีแล้วเราใช้ไอ้ skill สองอ่ะ ถูกไหมมันมี shield อ่ะและหลังจากนั้นโซโลติดเลือดอ่ะตีกับโซโลยังไงก็ชนะครับเหตุผลเพราะว่าทุกครั้งที่ตีมันเด้งเลือดเลยและเด้งเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูตรงนี้นะ จะได้เห็นภาพตรงกันนะครับเด้งเลือดเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นยี่สิบและเด้งเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เคลียร์ป่ะ โคตรชัดเจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะเนี่ยมันตีเด้งเลือดอ่ะเออถ้าบางคนถามมันดียังไงเอาง่ายผมอยากให้มองภาพตัวมีฮอก อยากให้มองภาพเดียวกันตีแล้วเด้งเลือดแต่มีฮอกเนี่ยมันเด้งเลือดสูงสุดที่อ่าพันห้า ใช่ป่ะต่อดอกแต่อันเนี้ยมันเด้งเรื่อยๆทุกครั้งที่ตีอ่ะและมันตีเร็วด้วยจากเมื่อกี้ที่เห็นทุกครั้งที่ใช้ skill แบบคนติดไฟคือ แทบจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ถ้าสมมติมีคนถามว่าเอ้าแล้วถ้า โอเว่นไปเจอกับบิ๊กมัมล่ะจะเป็นยังไงส่วนตัวผมมองว่ามันใกล้เคียงกันอ่ะคือมันพูดยากตรงนี้ครับเช่นอย่างโอเว่นเนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ว่ามันไม่ติดไฟเห็นปะติดไฟไร้ไร้ผลหมายความว่าแม่ใหญ่ตีโอเว่นไม่มีติดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์นะ ไม่ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทีนี้อ่าบิ๊กมัมเนี่ยสามารถติดไฟได้ ชัดเจนว่าหมายความว่าถ้าตีกัน หนึ่ง หนึ่ง โอเว่นชนะครับ อันนี้คือต้องบอกตามตรงนะแต่ มันจะแพ้กับตัวแชงเขียวครับ ส่วนตัวผมมองแบบนี้เหตุผลเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีการลบ buff แชงเขียวใดๆทั้งสิ้น เออ ลบ buff ไม่ได้เลยนะ อันนี้ย้ำก่อน แต่ทีนี้มันมีข้อแตกต่างคล้ายๆกับดอฟามิงโก้ก็คือไอ้ skill สองของมันเนี่ยจะมี shield ขึ้นมานะครับ และไอ shield เนี่ยเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเลยส่วนใหญ่โล่เนี่ยเลือดอยู่ สามหมื่น ครับ ก็คือแชงต้องตีเราอะเลือดลดให้ได้ สามหมื่น หรือง่ายๆก็คือตีธรรมดาประมาณ สามถึงสี่ ชุด กว่าไอเกาะเนี่ยจะหาย เคลียร์ไหม หายเสร็จปั๊บพอปล่อยมันก็จะเป็นการโจมตี หกร้อยห้าสิบ จากนั้นก็ต่อยต่อได้ เรียกง่ายๆว่ามันแพ้แชงแหละส่วนตัวผมมองงั้นนะ เพราะแชงมันไม่ติดสถานะไง แต่มันเป็นกรณีที่แพ้ก็จริง แต่มันไม่ได้แพ้แบบหนักๆมากอ่ะ เออ อย่างคาวามัตสึหรืออย่างจินเบย์เมื่อกี้ที่ผมมองให้ดูอ่ะ มันไม่มีชิวแบบนี้นะ ไอตัวนี้มี หรือเป็นโมเน่ก็ได้ เออ เผื่อบางคนมองภาพไม่ออกก็อย่างโซโลเจอกับโมเน่เป็นไงล่ะ โซโลแทบอยากเจอปะล่ะ ไม่อยาก อารมณ์เดียวกันเลยครับ มันก็คืออารมณ์เดียวกันครับ อ่ะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าโมเน่เจอแชง แชงรู้สึกยังไง ก็พอได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าโมเน่กลางกำแพงขึ้นมาเป็นไง ไม่อยากเล่นใช่ไหม อารมณ์เดียวกันครับ เพราะผมก็เป็นครับ แต่เล่นเล่นได้ไหมเล่นได้ ถ้าแบบไม่มีทางเลือกนะ แต่เลือกได้ก็ไม่เล่น เคลียร์ไหม ยกเว้นว่ามี boost อันนั้นเล่นอยู่แล้ว ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ เอาล่ะทีนี้คุณสมบัติของตัวละคร ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ เผื่อบางคนไม่ทราบ เพราะว่าตัวเพิ่งมาใหม่นะ ตัวเนี้ยมันตีครั้งที่สาม จะทำให้ติดไฟด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผมบอกไปแล้วนะ หลังจากติดไฟ ทุกๆครั้งที่โจมตีจะเด้งเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนะ เคลียร์นะ ต่อมานะครับ เมื่อโดนชิง เอ้ย เมื่อเพื่อนโดนฆ่า เพิ่มโจมตีและเกาะ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ อ่า ต่อมานะ เมื่อไม่มีเพื่อนอยู่ในธงลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัว บางคนงงก็คือสมมุติว่าถ้าทีมโดนดึงธงนะครับ เมื่อไหร่นะ เห็นป่ะ มันมี มันมีเงื่อน มีเงื่อนไขอยู่ ทีมของตนเองโดนดึงธงเมื่อไหร่ เราจะไม่ชะงัก ไม่ชะงักก็หมายความว่าเช่นสมมุติเราตีหนึ่งหนึ่งกับโซโลนะครับ ตีหนึ่งหนึ่งนะ แต่โซโลต้องเป็นสีแดงก่อนนะ แบบที่มันไม่แพ้สีอ่ะ เออ หนึ่งหนึ่งเท่ากันอ่ะ ต่างคนต่างตีโซโลจะชะงัก แต่เราจะไม่ชะงักครับ ก็ตีแบบหนึ่ง สอง สามต่อให้ล้มไปเลย เออ มันเป็นประมาณนั้น อันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะ ตอนที่ถูกศัตรูโจมตี หรือเรียกง่ายๆว่าตอนที่ศัตรูติดไฟอ่ะ ตีเราอ่ะจะลด damage สามสิบ หลังจากนั้นผมจะเอามาทำการรวม damage นะ ลด ลดโจมตี สามสิบ แล้วนะ ถ้าติดไฟนะ วงเล็บถ้าติดไฟ อันนี้สามสิบ แล้วนะ อยู่ในธงอีก สามสิบ เป็น หกสิบ ถูกต้องครับ อันเนี้ยเพิ่มป้องกันอีก ยี่สิบ เคลียร์ป่ะ เออ เท่าไหร่แล้ววะ สามสิบ สามสิบ ยี่สิบ เป็น ถูกต้องครับ แปดสิบ แล้วครับ อันนี้ผมตีแบบเลขกลมๆนะ ผม ผม ผมไม่ได้คุยแยกนะ เอาว่ามันเป็นการลด damage เพิ่มเกราะเออประมาณนั้น นั่นเองคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่พอทุกครั้งที่ตีคนติดไฟ เด้งเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา เช่น สมมุติถ้าเลือดคุณ สามหมื่น ก็เลือดเด้งทีละ สามพัน อ่ะ คุณลองคิดสิว่าใคร ว่า ว่าใครจะแพ้ เออและแถมความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบด้วยนะตีแรงขึ้นยี่สิบแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยได้อีกยี่สิบด้วยถ้าเพื่อนตายอ่ะเห็นป่ะเพิ่มทั้งเกาะทั้งโจมตีคือแบบ คือมันมันไม่เหมาะเป็นสี่ดาวอ่ะแต่ว่ามันเป็นสี่ดาวไงอันนี้คือประเด็นนั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนจบในคลิปอันสุดท้ายก็คือเซตเหรียญนะครับเซตเหรียญจริงๆเผื่อบางคนงงผมอยากบอกว่าใส่ชุดเดียวกับบิ๊กมัมได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนแต่ทีเนี้ยมันต้องเป็นบิ๊กมัมแบบสายโล่นะถ้าสายวิ่งมันอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าโอเว่นมันเป็นโล่นะครับเซตแรกนะครับก็คือเซตนี้เลยนะก็คือสองคาตาคุรินะครับแล้วก็มงดอนั่นเองอ่ะเซตนี้ดียังไงต้องคุยก่อนตราบใดที่เราอยู่ธงนะครับจะทำการลดอ่า cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีไหมดีโคตรๆเนี่ยเนี่ยมันได้จากอันนี้เห็นนะเมื่อเกรดธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะย่น cooldown เห็นป่ะ skill หนึ่งกับสองอย่างละสิบแล้วก็ไปบวกกับ R ของเดิมอีกอย่างละสิบ สิบก็ยี่สิบ ยี่สิบเป็นสามสิบนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้มีเด้งเลือดด้วยใช่ไหมถูกต้องครับดังนั้น มีแทบตลอดเวลาครับอันนี้อีกห้าแล้วเมื่อกี้ที่ผมคำนวณให้อ่ะเท่าไหร่นะ แปดสิบใช่ไหมอ่าอันนี้แปดสิบห้าแล้วครับอ่าโอเคต่อมาเมื่อ ใช้ skill สองย่น skill หนึ่งก็คือย่น skill หนึ่งก็ทำให้ติดไฟอีกอ่ะอ่าพอติดไฟก็ตีแล้วก็เด้งเลือดอีก ชัดเจนนะครับแล้วก็เหรียญนี้มันดียังไงก็คือมันจะไปได้ในส่วนของสามขุนพลสวิตเพิ่มด้วยนะอ่าความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าไปบวกกับตอนเพื่อนตายอีกยี่สิบก็เป็นยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ตระกูลชาลอตอันนี้คือได้เพิ่มนะเมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงก็จะตีแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือเป็นเซตที่ทำให้สายโล่มี damage อ่านั่นเองนะสำหรับเซตนี้นะหนึ่งสายโล่มี damage กับสอง cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้ง skill หนึ่งและ skill สอง บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วเซตนี้ใส่กับตัวไหนได้อีกถ้าถามผมนะคือมันเป็นงี้ฮะคาตาคุริไอเนี่ยเปลี่ยนเป็นบูเลก็ได้นะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับคือเปลี่ยนเป็นบูเลดีกว่าเพราะว่าบูเลเนี่ยมันจะอ่ะเดี๋ยวผมเอาบูเลให้ดูก่อนนะ บูเลบูเล แต่เหรียญผมบูแต่เหรียญบูเลผมก็มีแล้วไงเพราะผมมีตัวละครใช่ป่ะนี่ไงเห็นป่ะ ความเสียหายได้รับลดลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เออแล้วก็ไปรวมกับอันนี้อีกห้าเป็นเท่าไหร่ครับเก้าสิบนั่นเองครับทีนี้ก็ลองไปตัดสินใจดูนะว่าอันเนี้ยจะใส่คาตาคุริหรือว่าจะเป็นบูเลแต่ส่วนตัวผมบูเลครับก็ มันกันทั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> ครับโคตรดีย่น cooldown อีกสามสิบด้วยอ่ะอันนี้คือเซตแรกและอันนี้เป็นเซตที่สองนะครับก็คือเป็นยังไงบ้างเอาง่ายๆเลยนะถ้าโดนโจมตีศัตรูที่ติดไฟอ่ะเห็นป่ะความเสียหายได้รับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เออและไอ้ตัวเนี้ยมันติดไฟอยู่แล้วไงถูกป่ะและหลังจากที่ทำให้ศัตรูติดไฟอ่ะเด้งเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ เอาใหม่นะตีศัตรูที่เด้งที่ติดไฟอยู่แล้วอ่ะเด้งสิบใช่ไหมเออและถ้าตีติดไฟเพิ่มอีกอ่ะหรือว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill อ่ะหนึ่งหรือสองก็ได้จะเด้งเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับคือแม่งเด้งแบบ เรื่อยๆอ่ะเด้งเรื่อยๆอ่ะเออเอางี้ดีกว่าส่วนเหรียญอันนี้ก็อยู่ใน อะไรนะอยู่ในธงก็สร้างความเสียหายแล้วก็ ลดลงด้วยโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะเซตนี้ดียังไงต้องคุยก่อนนะว่า tag มันอาจจะไม่เต็มเหมือนอันที่แล้วเห็นป่ะ tag ไม่เต็มเท่านะจะไม่ได้สามผลพลสวิตนะครับอันนี้จะไม่ได้นะแต่ว่ามันยังไงบ้างหรอก็คือเน้นคนติดไฟและเด้งเลือด นั่นเองนะครับก็เอาที่ชอบนะเซตไหนก็ได้ส่วนมีคนถามอ้าวแล้วถ้าใส่เหรียญนี้กับ เซตอันเมื่อกี้ได้ไหมถามว่าใส่ได้ไหมหรอก็ได้นะครับคือมันอยู่ที่เราชอบแล้วอะอ่าอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะ แต่ทีเนี้ยคุณลองดูดิว่าคุณจะเอาเหรียญไหนออกอ่ะคุณลองดูสิจะเอาเหรียญไหนออกดีอะเอาบูเลหรือคาตาคุริออกดีไหมแต่มันก็ลด damage นะหรือเอาคาตาคุริออกดี เห็นป่ะเอาออกแล้วก็มาใส่เป็นอันนี้แทนได้ไหมเพราะว่าไหนๆลดอะไรนะลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะแต่ถ้าเป็นใส่อันนี้มันจะเด้งเลือด สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าแบบไหนดีกว่าอ่าเดี๋ยวนะผมใส่ให้ดูด้วยนะใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งอ่าโอเคแต่ทีนี้มันมีข้อเสียคือถ้าใส่เซตเนี้ย เห็นไหมข้างบนวาโนะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะเพราะอันหนึ่งมันแค่สิบสี่ ลองไปชั่งใจดูนะครับว่าจะเอาอันไหนนะและอันนี้นะครับเป็นเซตที่สามแต่ย้ำก่อนนะเปลี่ยนอันนี้นะเปลี่ยนอันนี้ย้ำก่อนนะเป็นนะครับเปลี่ยนอันนี้เป็นโอเว่นครับเหรียญของตัวมันเองเหรียญของตัวมันเองดียังไงตอนที่ถูกศัตรูโจมตีเอาง่ายคือศัตรูติดไฟอ่ะเวลาตีเราแล้วอ่ะ damage จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทีเนี้ยเราก็มาบวกกับของบิ๊กมัม นะครับบิ๊กมัมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ไหมเออแล้วก็ที่มันจะได้เพิ่มเติมนะครับคือเวลาทุกครั้งที่นั่นแหละศัตรูติดไฟก็เด้งเลือดอีก ลองไปคำนวณดูนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวาโนะสองอันส่วนอันนี้จะไม่ได้ skill หนึ่งนะครับคือถ้าชุดนี้มันดียังไงคือเอาเอาง่ายๆคือแบบเป็นชุดที่ใครติดไฟเมื่อไหร่จะตี damage เราน้อยมากอ่ะเพราะว่าอย่างตัวละครมันมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไงแล้วก็จะได้อันนี้อีกสิบผมขอย้ำอีกทีนะอันนี้คือโอเว่นนะโอเว่นก่อนนะเออเพราะว่ามันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือโอเว่นห้าบิ๊กมัมอีกห้าเป็นสิบเอาง่ายๆก็เหมือนกันไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าใครถ้าใครติดไฟอ่ะนะ นั่นแหละครับการไป สี่สิบ มันเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่เหลือคุณก็ต้องลองไปคำนวณดูว่าจะเอาเส้นไหนดีส่วนตัวผมตอนนี้ยังตอบไม่ได้แม่งแบบ มันหลายเซตมากอ่ะแต่ส่วนตัวที่ผมมองไว้นะตอนนี้ผมอาจจะ ใส่เซตนี้แหละ ส่วนตัวผมนะแต่ว่าอันนี้ใส่เป็นโอเว่นครับ อืมครับผมใส่เป็นโอเว่นกับบูเลนะเนี่ยบูเลโอเว่นแล้วก็เหรียญนี้เพราะว่ามันย่น skill หนึ่งตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมมองว่ามันดีนะครับย่น skill ไวๆดีกว่าแล้วก็เวลาโดนตีก็ลด damage ด้วย นั่นเองนะครับเวลาอยู่ในธงก็ลด damage ด้วยส่วนตัวผมจะใส่แบบนี้นะเออและส่วนที่เหลือก็จะได้เป็นแบบ นั่นแหละ tag ประมาณนี้แหละก็ลองไปชั่งใจดูว่าใครใส่เส้นไหนนะอ่ะผมย้ำอีกทีนะเป็นผมใส่โอเว่นบูเลแล้วก็อันนี้ สามเหรียญลองไปคำนวณดู